วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ คุณชานันท์ครับทำไมช่วงนี้ไฟดับบ่อยจังครับ
เอ่อได้ข่าวว่าระบบส่งก๊าซที่นำมาผลิตไฟฟ้ามีปัญหาครับผม
แล้วถ้าระบบส่งก๊าซมีปัญหาอย่างนี้จะแก้ไขปัญหายังไงดีครับ
เอ่อก็ต้องหาพลังงานอื่นมาผลิตไฟฟ้าแทนครับ
แล้วจะเอาอะไรดีครับ
พลังงานนิวเคลียร์
และนี่ก็คือประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกกันในตอนนี้ครับ เพราะไม่ว่าคุณจะทราบหรือไม่ก็ตาม เราขอประกาศกับคุณในที่นี้เลยว่า วันนี้ประเทศไทยเรามีแผนการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ
ในแง่ของคนที่เขามีหน้าที่ต้องส่งไฟฟ้าให้ใช้เนี่ยนะ
ครับ
เขาต้องเตรียมให้ว่าเมื่อต้องการใช้มากที่สุดยังมีพอ
อืมครับ
เช่นตอนหกโมงทุ่มหนึ่งเนี่ยทุกคนกินข้าวทุกคนเปิดแอร์เนี่ย
อืมอืม
ตอนนั้นก็ต้องให้พอไม่เกิดสภาพแบบไฟหรี่ไฟอ่อนลงมาไฟตกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ไฟตกอะไร ครับ
แต่ระหว่างกลางวัน ไอ้การจ่ายไฟก็อาจจะลดลงมาได้ช่วงที่ใช้ไฟน้อยนะฮะ
ฟ้าเนี่ยที่จะมาใช้ในประเทศใดก็ตามเนี่ยมันจะมีไฟฟ้าอันที่ว่า base load เดินแล้วไม่หยุดเลย ตลอดเลยไม่มีหยุดเลยเป็นพื้นฐานนะอย่างนิวเคลียร์กับถ่านหินจะเดินตลอด หรือก็เรือก๊าซ เดินตลอดไม่มีหยุด
แต่แล้วมันยังไงล่ะครับ ถึงจะต้องเดินเครื่องตลอด แต่ทำไมถึงเจาะจงว่า base load จะต้องเป็นถ่านหินหรือนิวเคลียร์ด้วย เอาล่ะ ผมอยากให้คุณดูนี่ซะหน่อย เห็นไหมครับว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไฟฟ้าที่ใช้กันอยู่ ได้มาจากก๊าซธรรมชาติ เท่ากับว่าที่ผ่านมากฟผ.ของเราเลือกก๊าซธรรมชาติเป็น base load มาโดยตลอด ซึ่งข่าวดีก็มีอยู่ว่าก๊าซธรรมชาติและน้ำมันที่เราขุดขึ้นมาใช้กันอย่างสนุกสนานกันสักพักใหญ่ๆ มันกำลังจะหมดลงไปภายใน สามสิบ ปีข้างหน้านี้ ดูเหมือนว่าตอนนี้ทางเลือกที่เหลืออยู่ก็คงจะมีแค่ถ่านหินกับยูเรเนียมที่เป็นเชื้อเพลิงของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ใช่ไหมครับ
เพราะนั้นในอนาคตเนี่ยยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยแก๊สมันก็จะร่อยหรอน้ำมันก็ไม่มีใครมาใช้ทำไฟฟ้า มันก็จะเหลือนิวเคลียร์กับถ่านหิน ไม่เอานิวเคลียร์ก็ต้องถ่านหิน ถ้าเอาถ่านหินก็เจอปัญหาโลกร้อน
นอกจากโลกร้อนแล้วถ่านหินก็ยังมีมลพิษเยอะอีกด้วย ยังไงเราก็ต้องเลือกนิวเคลียร์อยู่แล้วถูกไหมครับ
แล้วถ้ามีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในจังหวัดสงขลา
คนส่วนใหญ่จะคิดยังไงกันครับ
ร้อยละหกสิบแปดคิดว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์สร้างมลพิษน้อยกว่าโรงไฟฟ้าอื่นๆ ร้อยละแปดสิบสี่คิดว่าไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์ถูกกว่าไฟฟ้าจากพลังงานอื่น ร้อยละหกสิบแปดคิดว่าไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์จะช่วยให้เศรษฐกิจดีขึ้น ร้อยละสิบหกคิดว่ารัฐบาลได้ให้ความรู้เกี่ยวกับโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เพียงพอแก่ประชาชน ร้อยละหกสิบแปดคิดว่าถ้าไม่มีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ในอนาคตจะมีไฟฟ้าใช้ไม่เพียงพอ ร้อยละห้าสิบสองคิดว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มีประโยชน์มากกว่าโทษ ร้อยละสี่สิบเป็นกังวลเรื่องการกำจัดกากนิวเคลียร์มากที่สุด รองลงมาเป็นกังวลเรื่องการคอร์รัปชันในการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ คิดเป็นร้อยละสามสิบหก ร้อยละสิบหกเป็นกังวลเรื่องภัยธรรมชาติทำให้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิด ร้อยละแปดเป็นกังวลเรื่องการรั่วไหลของกัมมันตรังสี